ตอนผมอายุประมาณสักยี่สิบสี่ผมก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับจิวเวลรี่นะครับเป็น costume jewelry ช่วงหนึ่ง
ครับ
ก็ต้องบินไปที่ประเทศจีนนะครับประเทศจีนเนี่ยแหล่งการค้าเขาก็คือกวางโจวนะครับก็มีสินค้าในหมวดเครื่องประดับต่างๆอยู่ที่ตึกไท่คังในช่วงที่ผมบินไปถึงที่จีนเนี่ย
ครับ
ลงที่สนามบินประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับแล้วก็เข้าไปเช็คอินที่โรงแรมเนี่ยนะครับผมตอนประมาณเที่ยงแต่ตอนที่เราเข้าไปเช็คอินตอนเที่ยงเนี่ยครับเรา ไม่ได้ขึ้นไปห้องพักเพราะว่าผมต้องทำเวลานะฮะเราต้องไปซื้อของ
ครับ
แต่ว่าตัวโรงแรมกับตัวตึกเนี่ยอยู่ห่างกันมากๆนะครับเหมือนว่าตีเพราะว่าที่ซื้อของเนี่ยอยู่ประมาณเหมือนจตุจักร
อืม
อืม
ส่วนตัวโรงแรมเนี่ยอาจจะอยู่แบบมีนบุรีหนองจอกอะไรแบบนี้ไกลกัน
โอ
โอ้โฮ
คนละ
้
ไกลมาก
ที่ ซึ่ง
ค่ะ
ไกลมากซึ่งต้องนั่งรถไปไกลแล้วเราแบบสื่อสารภาษาจีนไม่ได้นะครับแล้วคนที่นั่นเราจะรู้ว่าเขาก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษตรง
อืม
อืม
นี้ก็เลยทำให้ทำให้เราเหมือนแบบเคว้งคว้างเหมือนกันกับการที่ไปไปไกลแต่เหตุผลที่เราเลือกโรงแรมไกลเนี่ยเพราะว่าในช่วงนั้นน่ะเราต้องการ save money นะครับแล้วหลังจากที่ผมเช็คอินได้ตอนช่วงประมาณเที่ยงนะครับผมก็รีบออกมาเลยนั่งรถมาที่ตึกจิวเวลรี่เพื่อมาซื้อของซื้อของก็ใช้เวลาทั้งวันเหมือนกันเพราะเราเร่งรีบนะครับอยู่ที่นั่นประมาณสองวันเราก็เลยต้องแบบทำเวลา
อืม
ซื้อเสร็จประมาณช่วงหนึ่งทุ่มรวมกินข้าวหรือว่าไป เดินเล่นต่างๆนะครับผมจากย่านตัวเมืองเนี่ยก็ตีซะว่าสองทุ่ม
อืม
คราวนี้ก็เป็นช่วงค่ำจะต้องนั่ง รถกลับมาที่โรงแรมนะครับตัวโรงแรมก็อยู่ไกลจาก จากทางตึกผมเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมอีกรอบหนึ่งคือผมฝากของเขาไว้นะฮะ
ครับ
อืม
ผมเลยต้องต้องนำของเนี่ยขึ้นไปเข้าห้องพัก ตอนก่อนเข้าห้องพักผมก็พลิกคีย์การ์ดนะครับดูว่าเป็นตัวเลขอะไรเหมือนเราไม่ได้สนใจตอนแรกพอดูตัวเลขปุ๊บมันเป็นตัวเลขห้าศูนย์หนึ่งสามมันเป็นลงท้ายด้วยหนึ่งสามด้วยด้วยความที่เราแบบมีความเชื่อด้านตัวเลขด้านอะไรต่างๆแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย
ค่ะ อืม
ดูเป็นเลขน่ากลัวอะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ขึ้นขึ้นลิฟต์ไปนะครับผมผมไปอยู่ชั้นที่ห้าสิบลิฟต์ก็ค่อนข้างเก่าแล้วก็พอผมออกมาจากลิฟต์เนี่ยผมต้องบอกว่ามันเซอร์ไพรส์เราตรงที่ว่า
อืม ครับ
เราต้องเลือกฝั่งซ้ายขวาเนาะห้าศูนย์หนึ่งสามมันไปอยู่ขวาแล้วอีกเลขหนึ่งมันไปอยู่ซ้ายไอ้ตัวฝั่งซ้ายเนี่ยพอมองไปอ่ะมันเป็นลักษณะเหมือนกำลังก่อสร้างอยู่ครับ
อืม
ที่ที่ยังไม่เสร็จยังไม่
อืม
ค่ะ
เสร็จแล้วตึกตึกมันใหญ่มากไอ้ตัวก่อสร้างที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเนี่ย มันมีเหมือนสภาพแบบเหมือนเครื่องจักรที่มันเปลือยไว้อยู่ฝ้าก็เปลือยแล้วก็มีสายไฟระโยงระยางมีท่อน้ำทิ้งต่างๆนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็ประตูก็เปิดแต่ฝั่งห้องที่เราอยู่เนี่ยมันยังไม่ได้ถูกรีโนเวทมัน
อืม ๆ
อืม
ก็ยังเป็นเดิมๆ
ครับ
ผมก็ เปิดประตูเข้าไปห้องห้าศูนย์หนึ่งสาม ซึ่งพอเปิดประตูเข้าไปปุ๊บเราได้กลิ่นของห้องอย่างแรงนะฮะเป็นกลิ่นอับๆแต่เราก็ทำความเข้าใจได้ตรงที่ว่าคนจีนชอบสูบบุหรี่บางทีกลิ่นพวกนี้มันก็แบบติดพรมติดอะไรเป็นเป็นธรรมดา ผมก็ เข้าไปถึงประมาณสองทุ่มกว่าสามทุ่มเนี่ยก็เหนื่อยนะครับล้าอาบน้ำตอนที่ไปอาบน้ำเนี่ยครับเราก็เปิดฝักบัวอะไรต่างๆอยู่ดีๆเราได้ยินเสียงคนบิดประตู
ห้องเราเหรอ
นะครับเป็นเป็นเสียงห้องเรา
อืม
คือผมเข้าใจว่าเป็นห้องเราแต่ในในตอนนั้นผมก็ยังยังคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นคนที่มาบิดประตูผิดหลังจากนั้นผมก็อาบน้ำเสร็จผมออกมา ก็โทรศัพท์ลงไปข้างล่างโทรถามว่าเมื่อกี้มีคนขึ้นมาหรือเปล่าแต่ว่าเราสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษซึ่งเขาก็พูดไม่ไม่ได้รู้เรื่องเท่าไหร่นะครับเขาก็บอก no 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 ไม่ไม่ได้มีอะไรอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ผมก็เลยสื่อสารกับเขาไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรก็น่าจะไม่มีอะไรเราก็ เตรียมตัวนอนนะฮะหลับไปได้ประมาณสัก สามสิบนาทีมันมีเหมือนแบบ น้ำแบบบ้วนเข้ามาที่หน้าเต็มๆอะครับเป็นน้ำแบบเหมือนพุ่งเข้ามาเลยอะครับ แล้วไอ้ตัวตัวตัวเนี้ยมันทำให้เราสะดุ้งตื่นขึ้นมา
เออๆ
พอตอนนั้นผมก็แบบตกใจเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับเรา
ค่ะ
แต่ในใจเราคิดว่ามันไม่ได้เป็นตอนกลางวันอยู่ดีๆใครจะมาปลุกเราด้วยการเอาน้ำมาราดใช่ป่ะครับมันก็ไม่
อืม
อืม
เออผมก็ตกใจแล้วรอบนึงแต่พอมาดูดูรอบด้านอ่ะเราก็ไม่ได้มีเปียกเราไม่ได้มีอะไรแบบที่เป็นน้ำที่ตัวเนาะมันเหมือนเป็นแค่ความรู้สึก
ครับ
ผมเลยคิดว่าหรือเราอาจจะแบบเหมือนเหนื่อยมาเยอะเหนื่อยมาทั้งวันแล้วก็แบบเพลียมันเลยทำให้เราแบบฝันร้ายตื่นกลางคืนอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
พอถึง อีกช่วงหนึ่งผมก็หลับไปต่อไม่ได้มีอะไรนะครับพอหลับไปได้อีกรอบนึงเนี่ยเราเริ่มรู้สึกตัวว่า
อืม อืม
ผ้าห่มมันถูกดึง ถูกดึงเรื่อยๆเหมือนเรากำลังห่มอยู่แต่ทำไมตัวผ้าห่มถึงแบบค่อยๆถูกดึงดึงลงไปอะนะ
อืม
อ
ครับ
ค่ะ
า
ซึ่งมันทำให้เราเหมือนเรามีความรู้สึกว่าเราไม่สบายตอนนอนเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น
อืม
อืม
เป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะครับพอ สักพักนึงเนี่ยมันดึงมากขึ้นเรื่อยๆจนมีอยู่ช่วงหนึ่งคือกระชากกระชากให้หล่นลงไปที่เตียงอะครับ
ฟุบเดียวเลย
อืม
ซึ่งตอนนั้นผมก็ใช่ครับเหมือนเหมือนผ้าห่มทั้งผืนเนี่ยถูกกระชากตกไปที่เตียงคราวนี้ผมแบบตกใจแต่
เหรอ
อืม
การตกใจของผมผมมีสติผมแบบตื่นขึ้นมาผมผมคิดว่าเฮ้ยมันต้องมีคนแล้วอ่ะเราต้องสู้อ่ะคือเหมือนแบบถ้ามันมีคนแอบอยู่ในห้องขึ้นมาเราต้องดูใช่ป่ะครับเพราะจริงๆเนี่ยตึกเนี้ยมันกำลังก่อสร้างอยู่ทางฝั่งซ้ายมือมันอาจจะมีคนที่ที่อยู่ในตึกก็ได้
อืม ครับ
อืม
ผมก็ไปดูก่อนประตูเนี่ยล็อกปกตินะครับแล้วก็ห้องน้ำไม่มีคนไปเปิดที่ตู้เสื้อผ้าก็ไม่มี
อืม
แล้วพอเราไปเปิดที่ตรงหน้าต่างดูนะครับมันสูงตั้งห้าสิบชั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนโผล่มาจากหน้าต่าง
ค่ะ
อืม
ผมก็ยังไม่ได้คิดว่าเป็นผีเพราะว่าลักษณะมันเหมือนว่ามันต้องมีคนแกล้งเราเราคิดในใจแบบนั้นนะครับ
ครับ
แล้วดูดูทุกโซนก็ไม่มีพอไม่มีอะไรก็ ก็เอะใจก็ก็คือคิดว่าไม่เป็นไร น่าจะล็อกห้องแล้วปลอดภัย ก็นอนต่อตอนช่วงนั้นน่าจะประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งไปแล้วอะนะครับแล้วพอมาอีกรอบนึงเนี่ยรอบนี้จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างสัมผัสได้แบบอย่างแรงนะครับเพราะว่า ตอนนอนหลับไปอีกรอบนึงเนี่ยมันมีเสียงคนนะครับดังขึ้นมามากๆเป็นเสียงแบบคนจีนเป็นเป็นภาษาจีนนะครับเป็นคนคนแบบเหมือนอาเจกจีนๆแล้วแบบอาละวาดอะนะครับ
อืม
ซึ่งเสียงเขาเขาถ้าเป็นภาษาแบบแบบออกไปคือแบบ ไล่แบบเนี้ยแล้วก็มีเป็นลักษณะเหมือนไม้หน้าสามอะครับฟาดเข้ามาที่หน้าเรา
อืม
อืม
ฟาดเข้ามาอย่างแรงนะครับผมแล้วแบบดูเขาเหมือนแบบโมโหมากเหมือนอาฆาตอะไรบางอย่าง
เออ
หลังหลังจากนั้นผมตื่นขึ้นมาเลยผมตกใจมากคราวนี้ผมรู้เลยว่าไม่ใช่คนละเพราะว่าอาการมันเหมือนแบบว่าเราอยู่ห้องนี้ไม่ได้อ่ะเขาไม่ให้อยู่
อืม ครับ
สักพักเหมือนไฟดับทั้งห้องตอนที่ไฟดับเนี่ยผมตัดสินใจเลยวิ่งอย่างเดียวเพราะว่าผมไม่ไม่สนของแล้วคราวนี้ไม่เก็บอะไรเลยวิ่งเพื่อลงไปข้างล่างนะครับตอนช่วงนั้นประมาณตีสามแต่ก่อนที่จะออกจากห้องนะครับ
อืม
มันมีน้ำแอร์ที่หยดด้วยอะครับก่อนที่ไฟจะดับ
ค่ะ
ตัวน้ำแอร์มันหยดลงมาแล้วมีกลิ่นที่แบบเหม็นเน่าอ่ะ
อืม
อา
เหมือนกลิ่น
อ๋อ
กลิ่นนั้นมันแบบเหม็นมากๆเราไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นอะไรนะครับหลังจากนั้นผมก็วิ่งลงมาเลยพอผมลงมาข้างล่างมันช่วงตีสามผมก็โทรหาเพื่อนที่เป็นคนจีนนะครับผมบังเอิญว่าเพื่อนรับพอดีก็มารอเป็นเพื่อนเพื่อที่จะอยู่จนถึงเช้าแล้วค่อยหาที่อยู่ใหม่อะไรแบบนี้นะครับ
อืม
ก็มาจับใจความได้นะครับว่าลักษณะของโรงแรมที่ประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างเก่าแล้วรู้สึกว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะเหมือนเคยทำเป็นโรงพยาบาลมาก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวโรงแรมเองเนี่ยมีการเข้ามาอยู่ของคนที่เหมือนไปเที่ยวเสร็จแล้วพาพาผู้หญิงเข้ามาอะไรแบบนี้ครับ
อืม ๆ
อืม ๆ
มาใช้ห้องแบบนี้ครับค่อนข้างเยอะก็เลยอาจจะทำให้ตรงนี้มีมีประวัติ
อื
เรื่อง
อืม
ม
ขออนุญาตย้อนกลับไปตอนที่อาจารย์บอกว่า เป็นผู้ชายอาเจ็กมายืนเหมือนพูดภาษาจีนอะไรสักอย่าง แล้วก็เอาไม้เนี่ยฟาดมาที่หน้าเรา อันนั้นคือในความฝันแนนเข้าใจถูกไหมคะ?
ครับ ตรงนั้นเป็นลักษณะความฝันครับแต่มันเป็นกึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับมันเหมือนเราโดนปลุกมาตลอด
เออ
อืม
โอ้โฮ
อาจารย์ แล้วตอนแรกที่อาจารย์เกริ่นมาว่า ห้องนี้มันลงท้ายด้วย หนึ่งสาม ส่วนตัวแล้วเท่าที่อาจารย์ศึกษามา
ครับผม
เวลาเราไปนอนตามโรงแรม อย่างเงี้ย เลขห้องมัน มันเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณจริงไหม?
จริงๆเลขห้องมันก็เป็นอิทธิพลของดวงดาวนะครับบ่งบอกเกี่ยวกับตัวเลขในในด้านต่างๆแบบหนึ่งสามมันก็จะเป็นตัวเลขเกี่ยวกับพวกอาจจะมีเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับของเก่าได้อะไรแบบนี้ครับ
อ
อืืม
ม อื ม ๆ ๆ อา อาจารย์แล้วได้ถามเพื่อนคนจีนไหมคะว่า
สุดมาก
ให้เขาเหมือนคุยกับทางโรงแรมว่า ห้องนี้มัน ทำไมมันถึงมีน้ำอะไร หยดแล้วก็กลิ่นเหม็นหรือว่ามีประวัติอะไรนอกเหนือจากที่อาจารย์บอกไหมคะ
ถามมาทาง reception ก็บอกว่าเหมือนไม่ได้มีอะไรนะครับผมอาจจะเป็นเหมือนเคาะแอร์เก่าหรือว่า renovate อะไรแบบเนี้ยครับแต่ว่าเพื่อนผมบอกว่ามันมันมีเรื่องราวที่แบบเหมือนคนในประเทศหรือว่าคนท้องถิ่นของเขาอะนะครับ
อืม อืมอืม
รู้ว่าพวกโรงแรมของเขาอะบางทีเป็นโรงแรมเก่ามีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ยครับ
อ
แล้ว
อืม
ืม
โรงแรมตรงบริเวณนั้นเหมือนเคยเป็นโรงพยาบาลมาก่อนที่ให้ข้อมูล
อืมอืม
เออ
อืม
อังคารคลุมโปง